เงียบ อยากไหมครับ ครับ ขอให้ทุกท่านช่วยปรบมือแก่ผู้จัดงานและคณะกรรมการและผู้ทรงเกียรติทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เทศกาลกินป่าปีหน้ามีแน่นอนครับ ควายงามเมืองเชียงรายครั้งที่สอง ออร่าจากอุดรธานีครับ เอาละครับ ฮ่าผมก็พลอยดีใจเขาไปด้วย ออร่าจากอุดรธานีได้แกรนด์แชมป์
สุดยอดมาก
อยากสัมภาษณ์คนที่ร้องไห้จังเลยนะฮะถึงความตื้นตันใจ ฮ่าพักหายใจก่อนสักครู่ครับพี่น้อง ตื่นเต้นนะ สุดยอดจริงๆ และแกรนด์แชมป์เพศผู้ควายทั่วไป งานควายงามเมืองเจียงไฮ้ครั้งที่หนึ่งได้แก่ ดังกว่านี้ ดาวสยามครับ
จากอุดร
จากอุดรธานีครับ ดีใจกับพี่น้องชาวอุดรมาคว้าแกรนด์แชมป์ทั้งผู้และเมีย
ครับ
ในแผ่นดินล้านนา ของควายงามเมืองเจียงไฮ้ครั้งที่หนึ่งครับ